โดยหมอก็ขอแนะนำเช่นนี้ก่อนนะคะ ในวิดีโอนี้ค่ะจะเหมาะสำหรับผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะ ที่เป็นระยะท้ายๆแล้วนะคะ ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นไตเรื้อรังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ระยะท้ายๆมากๆนะคะ ก็สามารถดูเป็นความรู้เบื้องต้น ดูเป็นความรู้เพื่อการดูแลตัวเองได้นะคะเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะหมอก็จะมาเล่าด้วยกันสามอาหารนะคะ ว่าท่านควรจะคุมอย่างไรบ้างนะคะโดยในกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นน้ำดื่มนั่นเองนะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ ก็คือในคนไข้ไตระยะท้ายค่ะ อันนี้ท่านต้องดูตัวเองก่อนนะคะ สมมติว่าท่านมีอาการบวมนะคะ มีน้ำท่วมปอด หรือว่ามีโรคหัวใจค่ะ ในระยะนี้นะคะ จะต้องถามคุณหมอที่ดูแลท่านเป็นรายบุคคลเลยนะคะ ว่าในน้ำดื่มที่ท่านจะสามารถทานได้ต่อหนึ่งวันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ท่านจะมีโควต้าในการทานน้ำได้เท่าไหร่นะหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่มีอาการเช่นนี้เลยนะคะ ไม่มีอาการบวมที่เท้านะคะ ไม่มีน้ำท่วมปอด ไม่มีโรคหัวใจค่ะ โดยทั่วไปหลักการคร่าวๆที่เราจะแนะนำคนไข้นะคะ ก็คือการที่ตวงปัสสาวะนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พอได้เท่าไหร่แล้วเราก็บวกไปอีก ห้าร้อย ซีซี อันนี้ก็จะเป็นโควต้าของการทานน้ำต่อหนึ่งวันนะคะ ทีนี้สิ่งที่ท่านจะต้องระวังเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในน้ำดื่มเนี่ยค่ะหมอหมายถึงว่าน้ำทั้งหมดนะคะ บางคนตั้งน้ำมาเป็น ในกระติกน้ำหรือว่าในขวดน้ำนะคะ เช่นสมมติคุณหมอที่ดูแลนะคะ บอกท่านว่าทานน้ำได้หนึ่งลิตรนะคะ ท่านก็ตวงน้ำมาเลยค่ะ หนึ่งลิตรนะคะ ในทุกครั้งที่ท่านจะทานน้ำนะคะ ท่านก็ เทจากขวดนี้ไปนะคะ ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวลืมนะคะ ไปทำไปเทจากอันอื่น อันนี้ก็จะทำให้น้ำเกินได้นะคะ หรือว่าน้ำอย่างอื่นท่านก็ต้องนับด้วยนะคะ ท่านไปทาน น้ำผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ในในผลไม้เนี่ยจะมีน้ำด้วยนะคะ รวมทั้งน้ำแกงนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านทานน้ำแกงเยอะนะคะ อันนี้น้ำแกงนับด้วยนะคะ น้ำข้าวต้มนะคะ น้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บางทีหมอก็จะหา เอ๊ะ ทำไมคนไข้น้ำเกินนะคะ สุดท้ายก็จะมีเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าพอเล็กๆน้อยๆ แล้วรวมกันเยอะๆมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะทำให้คนไข้น้ำเกินได้ค่ะ รวมทั้ง ถ้าเกิดว่าท่านทานอาหารรสจัดนะคะ รสจัดแปลว่าเค็มจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด ทุกอย่างที่เป็นรสจัดอะค่ะ บางทีน้ำที่คุณหมอจำกัดไว้อะค่ะ ต่อหนึ่งวันท่านจะไม่สามารถคุมได้นะคะ เพราะเวลาทานอาหารรสจัดท่านจะหิวน้ำนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องทานอาหารรสให้ให้ให้จืดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแรกสำหรับคำแนะนำของหมอค่ะ เพราะว่าหลายๆสถานการณ์นะคะ คนไข้ค่าไตจริงๆอาจจะไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าต้องได้รับการฟอกเลือดก็เนื่องจากว่ามีน้ำเกินนะคะ คุณหมอให้ยาขับปัสสาวะในขนาดสูงสุดแล้ว ยังมีน้ำท่วมปอด ยังมีน้ำเกิน แล้วก็บางสถานการณ์แย่ขนาดว่าคนไข้ หนักขนาดที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะคะ บางทีหมอก็ เหมือนกับว่าไม่มีทางเลือกนะคะ จำเป็นต้องฟอกเลือดไตให้คนไข้ ซึ่งในคนไข้ที่เป็นไตระยะท้ายค่ะ ฟอกเลือดไตแล้วโอกาสที่จะหยุดฟอกได้เนี่ยก็จะน้อยมากๆนะคะ ท่านอาจจะต้องฟอกเลือดไตตลอดไปจากการที่ไม่คุมน้ำดื่มได้ค่ะ ข้อที่สองก็คือโพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมเนี่ยโดยไตระยะหลังๆนะคะ การที่จะขับเกลือแร่โพแทสเซียมเนี่ยจะค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะต้องเป็นรายบุคคลเช่นกันนะคะ หมอก็แนะนำถามคุณหมอที่ดูแลนะคะ ว่าผลเลือดโพแทสเซียมของท่านเป็นเท่าไหร่นะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องคุมอาหารโพแทสเซียมสูงหรือยังนะคะ ซึ่งหมอก็คิดว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนใหญ่แล้วไตระยะนี้ก็จะต้องเริ่มคุมอาหารโพแทสเซียมสูงแล้วนะคะ จะยกเว้นในบางรายเท่านั้น อันนี้ท่านก็ยังสามารถที่จะทานได้ อันนี้ต้องถามคุณหมอก่อนนะคะ ว่าข้อแรกสถานการณ์ของโพแทสเซียมของท่านเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าเกิดโพแทสเซียมของท่านเริ่มสูงนะคะ อันนี้ท่านก็ต้องมารู้ต่อนะคะ อาหารที่มีกลุ่มโพแทสเซียมสูงนะคะ ก็จะเป็นอาหารผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ท่านก็ต้องไปมีความรู้นะคะ ว่าผักแบบไหน ผลไม้แบบไหนนะคะ ที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะ ซึ่งอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ สามารถจะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ โดยเทคนิคในการที่ท่านจะเลี่ยงอาหารโพแทสเซียมสูงได้นะคะ ก็คือข้อแรกเลือกอาหารที่โพแทสเซียมต่ำก่อนนะคะ เสมอค่ะ รวมทั้งในปริมาณอาหารที่ทานนะคะ บางคนเข้าใจว่าอาหารโพแทสเซียมต่ำก็แปลว่าทานได้เรื่อยๆนะคะ อาหารโพแทสเซียมต่ำถ้าเกิดท่านทานเยอะๆนะคะ รวมๆกันก็จากต่ำก็เป็นสูงได้นะคะ รวมทั้งถ้าเกิดว่าท่านต้องการบางทีเป็นความจำเป็นนะคะ เช่นในบ้านค่ะ ไม่สามารถจะออกไปได้นะคะ แล้วก็มีผัก ที่ โพแทสเซียมสูงเท่านั้นค่ะ เทคนิคก็คือท่านมาสับนะคะ แล้วก็เอาไปต้มเอาไปลวกนะคะ แล้วก็ลวกทิ้งน้ำไปนะคะ ตรงน้ำนั่นเองค่ะ ตัวโพแทสเซียมจะออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ มาทานเฉพาะตรงเนื้อผักจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลดโพแทสเซียมได้วิธีหนึ่งนะคะโดยการที่ถ้าเกิดว่ายังไม่คุมอาหารที่โพแทสเซียมสูงนะคะ คนไข้หลายรายค่ะ มาโรงพยาบาลด้วยหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าหัวใจเต้นช้านะคะ โดยพอตรวจเลือดไปค่ะ แล้วปรากฏว่ามีค่าเกลือแร่โพแทสเซียมสูงนะคะ พอเกลือแร่โพแทสเซียมสูงค่ะ หมอก็จะดูก่อนนะคะ ว่าเกลือแร่โพแทสเซียมสูงของท่านนะคะ ความรุนแรงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าความรุนแรงไม่มากค่ะ บางทีหมอก็อาจจะเป็นการให้ยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาทางสายน้ำเกลือหรือว่าอาจจะเป็นการให้ยาทานนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านนะคะ ถ้าเกิดไม่คุมเลยหรือมีสถานการณ์โพแทสเซียมสูงมากๆ จนเกิดผลกับหัวใจค่ะ บางทีหมอต้องตัดสินใจให้รับการฟอกเลือดเลยนะคะ ซึ่งเช่นเดิมค่ะว่าในไตระยะหลังๆนะคะ ไตระยะท้ายๆค่ะ ถ้าได้รับการฟอกเลือดเพื่อเคลียร์โพแทสเซียมแล้วนะคะ ท่านอาจจะจำเป็นจะต้องฟอกไตไปตลอด ดังนั้นอาหารโพแทสเซียมสูงค่ะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้อง จำกัดนะคะ แล้วก็ต้องคุมให้ได้ ก็จะสามารถที่จะยืดระยะเวลาการฟอกเลือดให้นานขึ้นค่ะ ข้อต่อไปก็คืออาหารในกลุ่มโปรตีนนะคะ ในกลุ่มโปรตีนที่ท่านจะจำเป็นจะต้องรู้นะคะ หมอก็คิดว่ามีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือควรจะต้องจำกัดโปรตีนให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ในกรณีนี้ค่ะขึ้นกับระยะไตของท่านนะคะ อันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับไตระยะท้ายค่ะ หมอก็ยังแนะนำเช่นเดิมนะคะ ให้ถามคุณหมอที่ดูแลท่านก่อนนะคะว่าในโปรตีนที่คุณหมอแนะนำว่าท่านควรจะทานได้ค่ะเป็นเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคำนวณกันนะคะ อันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าไป สามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เช่นคุณหมอบอกว่า ท่านควรจะทานโปรตีน ศูนย์จุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน หรือว่าทานได้ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเออโปรตีนที่เราสามารถที่จะเลือกทานได้ค่ะ จะเป็นกี่หน่วยกี่ช้อนต่อวัน ข้อแรกก็คือจะต้องรู้ว่าท่านทานโปรตีนได้เท่าไหร่นะคะ ข้อที่สองก็คือท่านจะต้องทานแคลอรี่ ต้องทานพลังงานให้เพียงพอต่อวันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทานโปรตีนน้อยก็จริงนะคะ แต่ว่าทานแคลอรี่ไม่พอค่ะ โปรตีนก็เป็นหมวดอาหารที่ให้พลังงานเช่นกันนะคะ ดังนั้นพอร่างกายทานพลังงานไม่พอใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะต้องมาดึงพลังงานจากโปรตีนไปใช้อยู่ดี ดังนั้นโปรตีนที่ท่านได้มานิดเดียวก็หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดโปรตีนที่คุณหมอแนะนำให้ทานค่ะ เป็นปริมาณโปรตีนที่น้อยมากๆนะคะ อันนี้คุณหมอจะต้องแนะนำให้ท่านทานกรดอะมิโนเสริมนะคะ อันนี้จะต้องอยู่ในความควบคุมคำแนะนำของคุณหมอเท่านั้นนะคะ มีหมวดอาหารอีกหลายหมวดเลยใช่ไหมคะ แป้ง ไขมันนะคะ รวมทั้ง การคุมอาหารบางอย่างนะคะ การคุมอาหารเค็ม การคุมอาหารฟอสฟอรัส มีความจำเป็น มีความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในสามหมวดที่หมอเลือกเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นหมวดอาหารที่ถ้าเกิดท่านคุมไม่ดีค่ะ มีโอกาสที่จะต้องได้รับการฟอกไตฉุกเฉิน แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งการที่ต้องได้รับการฟอกไตไปตลอดชีวิตได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ และอย่าลืมกดตรงกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ ท่านใดที่ต้องการแนะนำหัวข้อการทำวิดีโอต่อๆไปนะคะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ